สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น สามสองศูนย์ ดี E นั่นเองนะครับนี่ไม่ใช่ตัว สามสองศูนย์ ดี ธรรมดานะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น สามสองศูนย์ ดี ที่เป็นตัวซีเรียนสูงแล้วนะฮะลูกค้าครับถ้าเกิดจะให้เทียบกับรถเมโทรแคทบ้านเราง่ายๆเนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับเจ้าตัว สามสองศูนย์ ดี ทู บ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่าจุดต่างเนี่ยก็คือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถที่ผลิตนะฮะและก็นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยนะฮะแน่นอนสเปคเนี่ยไม่มี drop นะฮะลูกค้าครับแล้วก็สังเกตได้ง่ายเลยพวกตัวซีเรียนสูงของ CAT ทั้งหลายเนี่ยนะฮะลูกค้าครับคือดูที่หัวเก๋งอย่างเดียวเนี่ยรู้เลยนะฮะลูกค้าครับเพราะว่าพวกตัวซีเรียนสูงเนี่ยหัวเก๋งของเขาจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยแบบนี้นะครับนี่ดูง่ายเป็นตัวซีเรียนสูงนะฮะคือง่ายๆคือปีสุดท้ายของตัว D นั่นแหละนะฮะก่อนที่จะเป็นตัว E รุ่นใหม่แล้วนั่นเองนะครับนี่นะฮะสามศูนย์ D หล่อมากนะฮะแล้วก็สเปคของเขาเนี่ยก็มาค่อนข้างดีมากๆนะฮะนี่เขาได้เป็นใบแท็กใหญ่แบบนี้นะฮะลูกค้าครับลงบ่อได้ลงเลนได้แล้วก็ไม่หนำซ้ำตัวนี้นะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยเขามีลายแยักติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะลุยงานก่อสร้างก็ได้ลงบ่อก็ได้ถือว่าดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่บุงกีแคทแท้ๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่บุงกีสวยนะฮะตะขอยกหนักมีติดมาให้เรียบร้อยนะฮะตามสายรถขุดจากญี่ปุ่นเลยนะครับนี่หล่อเท่นะฮะด้านข้างมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยนะฮะตัวนี้นะครับนี่สวยสามศูนย์ดีนะอ่ะเดี๋ยวเปิดดูปั๊มกันหน่อยนะครับอยู่ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะนี่บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆจุดรั่วซึมไม่มีนะครับเนี่ยตามสายโอลิงต่างๆนะฮะไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะตัวนี้นะครับสวยดีมากๆนะครับนี่หล่อนะครับสามศูนย์ดีนะฮะด้านหลังตีโลโก้ CAT แบบนี้แล้วก็มีหนำซ้ำกล้องหลังจัดมาให้เรียบร้อยเซฟตรง safety จัดเต็มตามสายรถปีใหม่รุ่นใหม่นะครับนี่ไงสวยนะคันนี้นะฮะสามศูนย์ดีนะฮะสเปคดีมากด้วยตัวนี้นะครับนี่นะครับเปิดมาฝั่งซ้ายของตัวรถจะเป็นในส่วนของพวกแผงนะฮะแผงหม้อน้ำนะฮะกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยแล้วก็ด้วยความที่เป็นรถปีใหม่รุ่นใหม่ลูกค้าครับเขาจะมีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะก็สามารถสลับวาล์ว control ตัวนี้ให้ถนัดตามแต่ละคนขับถนัดได้เลยนะครับถือว่าดีมากๆแล้วก็ตามสายเครื่องจักร CAT จะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยเพื่อหยุดนั่งงานนานๆหลายวันนะครับก็สามารถตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตไปในตัวได้ด้วยนะครับนี่สวยนะฮะรุ่นใหม่ตัวดีนะฮะเป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่ด้วยนะครับลูกค้าครับนี่เป็นเครื่อง common rail นะแน่นอนว่าการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆตัวนั้นเองนะครับดีมากตัวนี้นะฮะสามศูนย์ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปภายในกันหน่อยนะครับ เชิฟนี่สภาพหน้าตาภายในนะครับประมาณนี้เลยเบาะตีโลโก้ CAT แบบนี้สวยๆหล่อๆนะฮะหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นของเขาเนี่ยก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองขับ test กันนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองกดตัวตัวเปล่าแบบรอบต่ำให้ดูก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะนุ่มๆนิ่มๆนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ อ่าไปนุ่มๆนิ่มๆนะฮะปืดปาดตามไม้ตามมือนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะครับ ซ้ายขวานะฮะกวักเข้าออกนะครับ อ่าก็ใช้งานได้ครบดีทุกอย่างนะฮะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ลายแยกนะฮะคือเขาเดินสายมาตรงเท้าของเราเลยนะครับสังเกตคือตรงหน้าเนี่ยนะฮะจะมีตัวคันโยกนะฮะเอาไว้เหยียบเวลาใช้งานตัวแยกเพิ่มมาสองจุดเลยนะครับนี่พร้อมพร้อมนะฮะพร้อมลุยนะฮะนี่เดินหน้านะฮะตัวเดินนะครับ นะฮะบิดตัวไปมาทีละข้างนะครับก็ไปสู้แรงได้ดีปกตินะครับตัวนี้นะนี่นะฮะ นุ่มนะครับนี่นะฮะ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันนะฮะสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว สามสองศูนย์ ดี คันนี้นะเดี๋ยวเราถัดขึ้นไปด้านบนกันต่อลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวให้เปิดฝาเครื่องของเขาดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะฮะไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับผมวันนี้ผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะฮะรอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานนะฮะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับอ่าแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นตัว CATERPILLAR รหัส ซี หกจุดสี่ นั่นเองนะครับนี่วางสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราเข้ามาดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆไปพร้อมๆกันนะครับผม นะครับแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมตัวนี้ไม่มีนะฮะอ่าแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับลูกค้าครับก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ก็ตามสไตล์รุ่นใหม่เลยนะฮะลูกค้าครับพวกเครื่องของมาเร็วเนี่ยจะค่อนข้างแน่นนิ่มแล้วก็เงียบดีมากนะครับนี่หลังคงหลังคาสวยนะครับตัวนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวเราดูมอเตอร์สปริงกับแพ control ของเขากันหน่อยนะครับนี่นะฮะ นะครับสวยปิ๊งนะฮะจุดรั่วซึมรอยรั่วซึมนะฮะไม่มีนะตัวนี้นะครับแห้งดีมากๆเลยนะครับนี่สวยๆหล่อๆนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพนะฮะรอบคันนะฮะของเขาสภาพภายในสภาพเครื่องแล้วก็เป็นการพาขับ test นะฮะเบื้องต้นนะของเจ้าตัวรถขุดนะครับ CATERPILLAR สามสองศูนย์ ดี ขีด อี ที่เป็นตัวซีเรียสูงคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญได้ตัวลายหัวกระแทกเดิมๆจากญี่ปุ่นไปด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว CATERPILLAR สามศูนย์ ดี ขีด อี คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ